ผมเจอต่างหูทองคำ50 บาท ที่โกดังของมือสองจังหวัดสุราษฎร์วันนี้ผมมาอยู่กันที่โกดังของมือสองในจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่นี่ใหญ่มากครับเพื่อนๆและดูเหมือนว่าวันนี้จะมีลูกค้าเยอะเป็นพิเศษเพราะทางโกดังเพิ่งจะลงของใหม่กันสดๆร้อนๆเลยครับบรรยากาศมันช่างคึกคักและเต็มไปด้วยความหวังสุดๆคนต่างจ้องมองหาสมบัติพิเศษที่อาจซ่อนอยู่ท่ามกลางของเหล่านี้โอ้โหของเยอะจริงๆครับแต่เดี๋ยวก่อนครับทุกคนในกองเครื่องประดับนั่นผมเจอสิ่งนี้ครับโอ้โหต่างหูทองคำสีทองอร่ามมากครับความเป็นไปได้ว่าจะเป็นทองคำและในจังหวะนั้นเอง
ครับ และ เศษ ครับ มี และ
ผมก็เจออีกชิ้นสร้อยทองพร้อมจี้สีฟ้าดูสิครับสร้อยทองเส้นนี้สวยมากสีเหมือนทอง
ครับ ดู มาก
96.5 ชิ้นนี้ก็แค่
5
50 บาทเราเก็บกลับไปตรวจดูกัน
งั้น
วันนี้เราได้ของที่น่าสงสัยมาถึง 2 ชิ้นเลยครับต่างหูสีทองอร่ามสร้อยทองมีจี้สีฟ้าผมได้เตรียมเครื่องตรวจทองดิจิตอลไว้พร้อมแล้วครับเครื่องนี้จะใช้การนำไฟฟ้าในการตรวจเริ่มกันที่ต่างหูสีทองคู่นี้ที่ได้มาในราคา
ทั้ง และ ผม ครับ มัน ที่
50 บาทจะเป็นทองแท้หรือเปล่ามาลุ้นไปพร้อมกันเลยครับโอ้โหผลปรากฏว่านี่ไม่ใช่ทองนะครับเสียดายจริงๆครับไม่เป็นไรเรายังมีอีกชิ้นต่อชิ้นที่2ครับสร้อยทองพร้อมจี้สีฟ้าเส้นนี้มันจะเป็นทองแท้ไหมมาช่วยกันลุ้นผลไปพร้อมกันนะครับโอ้โหผลปรากฏว่านี่ก็ไม่ใช่ทองคำจริงๆนะครับน่าเสียดายมากเลยครับแม้วันนี้จะไม่เจอทองคำแต่ความตื่นเต้นในการค้นหาก็คุ้มค่าเสมอครับเรายังเหลืออีก3โกดังลับในจังหวัดสุราษฎร์กดติดตามไว้เพื่อจะรอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าด้วยนะครับ
มัน เรา ครับ แต่ ฉัน ครับ นี้ ไหม โอ้ แต่ เรา